สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการติวโปรโมท ชื่อเพจนะคะ ติวนายร้อยออนไลน์โดยฉัตรฤทัยศิริสาธิตกิจค่ะ วันนี้เราจะมาติวที่กฎหมายอาญา กฎหมายอาญามี ยี่สิบห้า ข้อสำหรับ นายร้อยตำรวจพนักงานสอบสวนนะคะ วันนี้พี่ฉัตรขอ ขอติวในส่วนของสูตรท่องจำตัวบท ซึ่งพี่ฉัตรคิดค้นขึ้นมาเอง กฎหมายอาญาพี่ฉัตรว่าเป็นวิชาที่ยากที่สุดสำหรับนายร้อย เพราะออกตัวบท ฎีกา แล้วก็ความจำ ความจำก็คือประมวลกฎหมายอาญา ประกาศใช้วันที่เท่าไหร่ มีผลภายในกี่วันนับจากวันที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา อันนี้ต้องท่องประมาณสามข้อค่ะ แต่ส่วนเนื้อหาสาระ นอกจากนั้นจะเป็นเนื้อหาสาระ ยี่สิบสอง ข้อ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ติวกับพี่ฉัตรเต็มทุกข้อ ทุกวิชาในส่วนของกฎหมายค่ะ นี่นะคะ ทั้งไลน์ทั้งโทรในการสมัครติวค่ะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ หก เจ็ด ห้า สมัครติวโทรจีบติวเตอร์เบอร์เดียวกัน เอาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นี่นะคะ กฎหมายอาญาตอนนี้เขาจะถามเรื่องตัวบท วัดความจำในส่วนของตัวบทนะคะ มี สามร้อยเก้าสิบเจ็ด มาตรา แล้วเราถ้ามันออกมาตรา สามร้อยหกสิบห้า จะทำกันได้ไหม จะนึกกันออกไหม มาเรียนกับพี่ พี่มีสูตรให้ กำลัง อาร์ สอง เอ็น ค่ะ กำลังคืออยู่ในวงเล็บหนึ่ง R R คือวงเล็บสองนะคะ อาร์ สอง วงเล็บสอง นะคะ N ในเวลากลางคืนวงเล็บสามค่ะ เรามาดูนะคะว่าตรงกันไหมที่พี่คิดสูตรขึ้นมา ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามหกห้า มีว่าถ้าการกระทำความผิดตาม สามหกสอง มาตรา สามหกสาม หรือมาตรา สามหกสี่ ได้กระทำ วงเล็บหนึ่งนะคะ กำลังโดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย อาร์ สอง นะคะ โดยมีอาวุธ หรือโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป N นะคะ คือในเวลากลางคืนนะคะ ตรงนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตรงเดะ มาดูแนวข้อสอบอะค่ะ ที่จะออก ออกยังไง ออกตรงเป๊ะ จำได้ไหม อันไหนอยู่วงเล็บไหน อย่าจำสลับสับไขว้ นี่นะคะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามหกห้า ถ้าการกระทำความผิดตาม สามหกสอง สามหกสาม มาตรา สามหกสี่ ได้กระทำ หนึ่ง สอง สาม จุดจุดจุด คืออะไร ถ้าไม่ได้สูตรเมื่อกี้ทำไม่ถูกนะคะ เอาเรามาทวนกันอีกครั้งนะคะ กำลัง กำลัง R นะคะ R อาร์ สอง นะคะ N นะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ กอไก่ค่ะ โดยใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ขอไข่ค่ะ โดยมีอาวุธ หรือโดยร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป คอควายค่ะ ในเวลากลางคืนค่ะ ตรงไหมคะ สามกำลัง อาร์ สอง เอ็น ในเวลากลางคืน ในยามวิกาลหลอกค่ะ อย่าไปเชื่อหนังสือพิมพ์นะคะ วงเลยลูก หนึ่งวินาที ทำข้อสอบไป กรณีเพิ่มโทษฐานไม่เข็ดหลาบนะคะ ตามมาตรา เก้าสิบสอง และ เก้าสิบสาม อันนี้ก็มีสูตรเหมือนกันนะคะ น้อยทั้งหน้าทั้งหลัง กฎหมายอาญาไม่ได้ออกลึก แบบว่าเพิ่มโทษมามาตรา เก้าสิบสอง ต้องกระทำความผิดยังภายใน ห้า ปี ไม่เข็ดหลาบอะไร เก้าสิบสาม กระทำความผิดซ้ำอนุมาตราเดียวกันภายใน สาม ปี ไม่มีค่ะ เขาจะออกพื้นพื้น สมมุติว่ามาตรา เก้าสิบสอง นะคะ เพิ่มโทษ หนึ่งในสาม ถ้ามีเค้กอยู่หนึ่งชิ้น แบ่งเป็นสามส่วน หนึ่งในสาม ของเค้กชิ้นนั้น กรณี เก้าสิบสอง นะคะ ก็คือ หนึ่งในสอง ก็คือครึ่งหนึ่ง หนึ่งในสอง ของเค้กชิ้นนั้น พี่ถามว่าอะไรน้อยกว่าคะ หนึ่งในสามกับหนึ่งในสอง เอาที่น้อยนะคะ เหมือนเรากินเค้กอะ เรากินหนึ่งในสามก็เรากินครึ่งหนึ่งอะ เรากินอะไรน้อยกว่า หนึ่งในสามใช่ไหมคะ มันน้อยกว่าไง สมมตินี่เท่ากันนะ น้อยกว่า เรากินน้อยกว่า แล้วเก้าสองกับเก้าสามนี่อะไรมันน้อยกว่า เรามีเงินเก้าสิบสองบาท เพื่อนมีเก้าสามอะ อะไรที่ใครมีเงินน้อยกว่า เรียนไหมคณิต เคยเรียนไหม ก็เราสิ เรามีเงินน้อยกว่า เรามีเก้าสิบสองบาทอะ แล้วสูตรคือน้อยทั้งหน้าทั้งหลัง เห็นไหม น้อยทั้งหน้าทั้งหลัง ข้อสอบจะออกว่ากรณีเพิ่มโทษฐานไม่เข็ดหลาบ โจทก์บรรยายฟ้องไม่ชัดแจ้ง ศาลต้องตีความให้เป็นคุณแก่จำเลย จึงจะลงโทษได้ตามความผิดมาตราใด เราก็ต้องลงที่น้อยอะ ตีความให้เป็นคุณนะ ใครอยากจำคุกเยอะอะ อยากจำคุกน้อยๆอะ เออ ก็เนี่ย น้อยทั้งหน้าทั้งหลังอะ ก็หามาตราเก้าสองนี่ตัดช้อยก่อน นี่เก้าสาม เก้าสามตัดช้อย ตัดช้อยลูก ตัดช้อย เก้าสองก่อน เก้าสองน้อยทั้งหน้าทั้งหลัง หนึ่งในสามไหมลูก หนึ่งในสามวงสิรัวรออะไร ถ้าใครที่บอกเออ เห็นตัวเลขเรามันนึกไม่ได้ ไม่รู้อะไรน้อยกว่า จำไม่ได้เลย งงมาก งงเด้ งงเด้ ทำไง จำลูกมันไม่ตรงกันลูก มันไม่ตรงกันลูก จำไว้ลูก แต่ถ้าใครจำสูตรนี้ได้แล้วก็ ก็ได้อะ ถ้าใครไม่ได้จริงๆเราเห็นเลขเราสับสนก็แบบนี้เลยลูก วงเลยลูก หนึ่งวินาทีลูก ข้อต่อไปนะคะ คือ สองคูณห้าเท่ากับสิบค่ะ สีแดงดีกว่านะ สีแดงแรงฤทธิ์พิชิตมาร พิพิชิตให้หมด หนึ่งต่อเจ็ดสิบสอง เราก็ต้องได้ บุคคลภายนอก บุคคลภายในต้องได้ให้หมด สองคูณห้าเท่ากับสิบ อันนี้คือไม่รู้อะไรเลย เราไม่รู้เลย แล้วเราค่อยใส่องค์ประกอบให้มัน แล้วก็ใส่ไปลูก อ้างยี่ ซ่องโจร มั่วสุม ตั้งแต่นะลูก มันมีตั้งแต่ไม่น้อยกว่าอย่างต่ำ อย่างน้อยอย่างสูง เราก็จำว่าในส่วนของตรงนี้คือตั้งแต่ลูก มาดูข้อสอบเลยลูก คดีความผิดฐานมั่วสุมต้องร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่กี่คนขึ้นไป สองคูณห้าเท่ากับสิบ จำไว้นะลูกตั้งแต่ สิบลูก วงเลยลูก วงเลย กรณี กรณีนี้ถามตัวเลข แต่ถ้าเป็นฎีกามาดูทำได้ไหม ใน A ใน B ใน C ใน D ใน E นี่คือห้าคนนะคะ เปิดสำนักงานทนายบังหน้าเพื่อเล่นไพ่บาคาร่า พี่ฉัตรถามว่าถ้าใช้สูตรสองคูณห้าเท่ากับสิบ เมื่อกี้ใช้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะกรณีนี้มันห้า แต่คืออะไร อ้างยี่ไหม อ้างยี่คือบุคคลร่วมตัวกันกระทำความผิดเพื่อปกปิดวิธีการอันไม่ชอบด้วยกฎหมาย เขาบอกว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ว่ากฎหมายอะไรก็แล้วแต่ขอให้ไม่ชอบอ่ะ ก็ผิดอ้างยี่ได้ เข้าใจไหม เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน ซ่องโจรคือรวมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป กระทำความผิดดังบัญญัติไว้ในภาคสองนี้ และมีอัตราโทษอย่างสูง ตั้งแต่หนึ่งปีขึ้นไป ตามประมวลกฎหมายนี้ ประมวลกฎหมายนี้ก็คือประมวลกฎหมายอาญา เล่นไพ่บาคาร่านี่มันกฎหมายอาญา มันผิดอาญาไหม ไม่ผิดลูก ไม่มีตัดช้อยลูก เล่นไพ่บาคาร่ามันไม่อยู่ในประมวลกฎหมายอาญา พอซ่องโจรไม่ได้แล้วใช่ไหม นี่มีซ่องโจรอีก ตัดช้อยเลยลูก ไม่ต้องไปสนใจมัน มั่วสุมคือร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไป อันนี้สิบไหม พี่บอกแล้วว่าห้า ตัดช้อยลูก เหลืออ้างยี่ คือร่วมกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป ตั้งแต่สองนี่ห้าได้ไหม ได้ลูก เพื่อปกปิดวิธีการอันไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไพ่บาคาร่ามันผิดกฎหมาย แต่ไม่ต้องเป็นกฎหมายอาญา วงเลยลูกอ้างยี่ ข้อต่อไปนะคะ รวดเร็วนะคะ ดูหมิ่นเจ้าพนักงานนะคะ ทีแรกว่าจะไม่ใส่ตัวบทให้คิดว่านักศึกษาจบปริญญาตรีกันมาแล้ว แต่ว่าเออ ใส่ดีกว่า อ๋อนี่มีอะไรผิดด้วย ดูหมิ่นเจ้าพนักงาน หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ มีว่าผู้ใดดูหมิ่นเจ้าพนักงานซึ่งกระทำการตามหน้าที่ หรือเพราะได้กระทำการตามหน้าที่นะคะ นี่ก๊อปมาจากเน็ต ถ้าพิมพ์เองไม่ผิด เราจำคำด่าในคำพิพากษาศาลฎีกาเลยค่ะ เราอย่าคิดขึ้นมาเอง เราอย่าเดาขึ้นมาเองว่า เอ้ย กูโกรธไหมวะ ผิดไหมวะ ผิดดีไหมวะ จำเลยลูก เราต้องท่องนะคะ นี่พี่คัดแล้วคัดอีกนะคะ ไอ้จ่า ถ้ามึงจับกู กูจะเอามึงออก ตำรวจอย่างนี้ไม่ยุติธรรม ผู้กองอย่างมึงจะเอาอะไรกับกู นี่หรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ คุณแกล้งจับผม นี่ออกบ่อยมากดอกจันไว้ลูก สิบล้านตัว ด่าจราจรว่าลื้อซุยมาก ดอกจันไว้ลูกออกบ่อย ไม่ผิด หนึ่งร้อยสามสิบหก นะคะ ใช้คำว่ามึงกับตำรวจ เหมือนเป็นการใช้คำพูดหยาบคายธรรมดาอะไรเงี้ย แต่ในส่วนของพนักงานสอบสวนเราไม่ต้องบรรยายแบบเนติบัณฑิตหรืออัยการหรือผู้พิพากษานะคะ เราจำไปเลยค่ะ คุณเป็นนายอำเภอได้อย่างไรไม่รับผิดชอบ เหมือนการเปรียบเปรยประชดประชันเกี่ยวกับการทำงานนะคะ ไม่ผิดดูหมิ่นเจ้าพนักงาน ตำรวจร้อยตำรวจโทนั้นกระจอกไม่อยากจะคุยด้วย ตำรวจแม่งใช้ไม่ได้ ถ้าแน่จริงถอดเสื้อมาต่อยกับกู อะไรอย่างเนี้ยก็คือ ไม่ผิดดูหมิ่นนะเหมือนเป็นวิจารณ์การทำงานน้อยใจประชดประชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่มีความผิดนะคะ เรามาดู ที่ใกล้ๆก็ต้องดูให้เหมือนกันให้หมดไปทีเดียว ไม่ใช่ว่ามาตราหนึ่งร้อยสามสิบหกแล้วก็เราเรียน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 จนถึงสามเก้าสามเอาลืมพอดี ไม่ใช่ค่ะ เรียนกับพี่ ต้องเรียนที่คล้ายๆกันอยู่หมวดเดียวกัน เหมือนเราเป็นเป็นคนไข้ค่ะ แล้วกินยาแล้วกินให้เป็นชุดๆ กินยาหวัดปวดหัว คัดจมูก น้ำมูกไหล กินพร้อมกัน กินทีเดียว หายทีเดียว สอบติดเลยรอบเดียว ดูหมิ่น ซึ่งหน้านะคะ สามเก้าสาม มีว่าผู้ใดดูหมิ่นผู้อื่น ซึ่งหน้าหรือด้วยการโฆษณา มาตรานี้ มุ่ง คุ้มครอง บุคคลซึ่งอยู่กันเฉพาะหน้านะคะ ไม่ให้ใครมาถูกแบบดูหมิ่นมาถูกทำลายเสรีภาพในการต่อหน้ากันอะไรเงี้ย ถ้าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยไม่ผิดดูหมิ่นซึ่งหน้า ถ้าด่ากันซึ่งหน้าถึงจะผิด เรามาดูว่าอะไรผิดไม่ผิดมีคำด่าเหมือนกันค่ะ ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวมีข้อสอบ ข้อสอบจริงที่พี่คัดมาแล้ว ผิดสามเก้าสามนะคะ ก็คือ กล่าวกับสามเณรว่าถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะเตะลงกุฏิให้หมด ตอแหล ผู้หญิงต่ำๆ ด่าผู้เสียหายแล้วหันไปมองก็ผู้หญิงชั่ว กรณีไม่ผิดสามเก้าสามนะคะ เช่นเพลงคนกับหมา ที่มีอยู่แล้วทั่วไปใครๆก็เปิดได้ค่ะ ไม่ผิดดูหมิ่นซึ่งหน้า สมัครใจดูหมิ่นซึ่งกันและกันต่าง เช่นต่างด่ากันว่าอีเหี้ย นะคะ ไม่ผิดค่ะ ถ้าเป็นกฎหมายวิอาญาก็จะบอกว่าไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัย แล้วโทรศัพท์ไปด่าว่าไอห่าไอเย็ดแม่เอาเอกสารกูคืนมา เห็นไหมคะ กฎหมายสามเก้าสามมุ่งคุ้มครองบุคคลซึ่งอยู่เฉพาะหน้า ถ้าโทรศัพท์ไปด่าไม่ผิดค่ะ อันนี้เรามาดูข้อสอบจริงนะคะ ที่ไปเข้าสอบมาแล้วก็ข้อสอบเก่าที่ออกบ่อย เขาจะถามว่า ข้อใดผิดดูหมิ่นซึ่งหน้า เราต้องจำคำในฎีกาใช่ไหม ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่ได้ ด่าผู้เสียหายว่าตอแหล เมื่อกี้ตอแหลเราผิดแล้ว ว่าผิดดูหมิ่นซึ่งหน้า เราไม่ใช่หนึ่งสามหก มันผิดสามเก้าสาม เอา ไหนๆก็เรียนแล้ว เรียนให้หมด ตำรวจแม่งใช้ไม่ได้ เป็นการประชดประชันเกี่ยวกับการทำงาน ไม่ผิด ร้อยสามหก ไหมคะ ตำพวกตำรวจเป็นข้าราชการแกล้งจับกูเห็นไหมแกล้งจับกูเมื่อกี้ ผิดร้อยสามหก เดี๋ยวไว้ก่อนนะ งองูนะคะถ้าแน่จริงถอดเสื้อมาต่อยกับกู เห็นไหมคะเมื่อกี้แน่จริงมาถอดเสื้อมาต่อยกับกูไม่ผิดร้อยสามหกเพราะว่าถือว่าเป็นการ พูดจาไม่สุภาพประชดประชันท้าต่อยอะไรเงี้ย วันนี้ก็จบการติวโปรโมทนะคะถ้าใครชอบก็สมัครติวกันได้ทางเพจติวนายร้อยออนไลน์โดยฉัตรฤทัยศิริสาธิกิจ พี่ฉัตร มาติวเพื่อช่วยเหลือน้องๆในการประหยัดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง สองพัน บาทตลอดชีพและพี่ฉัตรมีสมัครงานมหาลัยสอบผู้ศึกษาและอัยการด้วย แต่ยังไงพี่ก็จะไม่ทิ้งลูกเพจพี่จะมาติวเพื่อ ให้ประชาชนทุกคน ได้สอบติดเป็นข้าราชการตำรวจ ภาคภูมิใจของพ่อแม่ก้าวพ้นความจนทำมันก่อสร้าง ขายชาเย็นลูกนายพลนายพัน สองพัน บาทเท่ากันค่ะบริการทุกระดับประทับใจ เกิดมาจนไม่ใช่ต้องจนตลอดชีวิต เรารวยได้ค่ะ คนที่รวยอยู่แล้วก็อย่าประมาทพันล้านอย่างหมดได้ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบระมัดระวัง ติวกับพี่การันตีทำข้อสอบได้ภายในหนึ่งวินาทีนี่แค่ส่วนหนึ่งยังมีอีกเยอะแยะมากมายอาจจะเปิดคอร์สเนติบัณฑิต ประมวลกฎหมายแพ่งก็มีนะคะ มีสูตรเยอะแต่ไม่บอกวันนี้วันนี้ไม่บอก แล้วก็กฎของการติวคือติวกับพี่มีกฎข้อเดียวคือห้ามจีบติวเตอร์ ขอบพระคุณผู้ปกครองและน้องๆที่มารับฟังรับชมจนจบคลิปค่ะขอบคุณค่ะ